สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ไม่รู้ว่าได้ดูเรื่องSquid Game กันบ้างหรือยัง แต่หนูคิดว่าคงจะได้ดูกันแล้วแหละค่ะ มันดังซะขนาดนั้นนี่ค่ะ ส่วนหนูน่ะเหรอ หนูโดน spoil มาค่ะ เลยเข้าใจเนื้อเรื่องเลยไม่ต้องดูอะค่ะ <laughs> หลังจากที่ดูครบทุกเกมแล้วหมายถึงโดน spoil อะค่ะ หนูก็ติดใจเกมที่สองนั่นก็คือ เกมแกะแผ่นน้ำตาลนั่นเอง วันนี้หนูเลยก็จะมาพาทำขนมน้ำตาลนี่แหละค่ะ ที่จริงขนมอันนี้เรียกกันว่า dalgonacandy นะคะ ว้าว มันดูน่าสนุกจังเลยพ่อผมขอทำด้วยได้ไหมฮะ ผมทำด้วย ผมทำด้วย ได้สิ แต่ก่อนอื่นเลย มานี่หน่อย
แล้วลิสทำเป็นเหรอ
ทำได้สิ เมื่อวันก่อนแม่ฉันพาทำแล้ว ถึงมันจะไหม้ไปหน่อยก็เหอะ ก่อนอื่น เราต้องมีน้ำตาลทราย เบกกิ้งโซดา แล้วก็แม่พิมพ์รูปต่างๆ มาทำขนมนี้กันเลย อย่างแรกก่อนเลย เอาน้ำตาลลงไปในกระทะประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ ตั้งไฟอ่อนแล้วคนไปเรื่อยๆ จนน้ำตาลเริ่มจะละลาย พอน้ำตาลละลายแล้ว เราก็ใส่ผงเบกกิ้งโซดาลงไปประมาณ1หยิบมือ แล้วคนให้เข้ากัน แล้วน้ำตาลจะฟูขึ้น แล้วก็มาเทลงถาดรองได้เลย พอเราเทเสร็จแล้ว เราก็ต้องรอให้น้ำตาลเซ็ตตัวนิดนึง เพื่อที่จะเอาจานหรืออะไรก็ได้ ทำให้มันแบน แล้วก็กดแม่พิมพ์ลงไปได้เลย เท่านี้ก็เสร็จแล้ว เห็นไหม ง่ายนิดเดียวเอง มา เรามาเล่นเกมกันเลย
สวยละ เย่เย่สำเร็จแล้ว ฉันทำได้
เป็นไงบ้างฮะสำหรับเกมสนุกๆของเรา ใช้แก้เบื่อช่วงปิดเทอมได้ดีเลย เพื่อนๆก็ลองไปทำดูได้นะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฮาโลวีนแล้ว เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปพิเศษสำหรับวันฮาโลวีนให้นะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้ว งั้นผมไปก่อนนะฮะ บาย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะฮะ บ๊ายบาย